ดังระดับโลกไม่คิดจะกล้าทำแบบนี้ เปิดนาทีแจ็คสัน หวัง ชนหมัดชัชชาติ ลงเรือโกยขยะด้วยกัน โซเชียลฮือฮาแจ็คสัน หวัง มาเจอชัชชาติสิทธิพันธ์ทำกิจกรรมลงเรือตักขยะ บอกเลยนี่เป็นการรวมตัวของยอดมนุษย์ โกยหมดไม่สนขยะใคร ไม่มีห้ามกัน แถมยังไม่มีใครห้ามด้วย กลายเป็นโมเมนต์ที่เซอร์ไพรส์คนไทยสุดๆ หลังจากที่ศิลปินหนุ่มระดับโลกอย่างแจ็คสัน หวัง ได้มาเจอกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อทำกิจกรรมรักโลกไปกับซีทรู เก็บแยกรีไซเคิล ซึ่งเป็นกิจกรรมตามนโยบายไม่เทรวม จัดโดยบริษัทผู้ผลิตน้ำดื่มซีทรู ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และมูลนิธิเทอร่าไซเคิลไทย เพื่อสื่อสารปัญหาขยะ การเก็บ การแยก และการนำไปรีไซเคิล ให้ประชาชนได้ตระหนักรู้ถึงผลกระทบและการแก้ปัญหา รวมถึงเพื่อบอกว่าทุกคนสามารถช่วยแก้ปัญหาขยะเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง กิจกรรมเริ่มต้นที่บริเวณของลาดพร้าว ซอยลาดพร้าววังหิน 41 เขตจตุจักร ซึ่งยอดรวมการเก็บขยะในคลองวันนี้ ได้ขยะมากถึง 2.2 ตัน นอกจากนี้ยังมีการสาธิตวิธีแยกขยะและการจัดการขยะพลาสติก รวมถึงกรุงเทพมหานครยังได้รับมอบขวดน้ำดื่ม เพื่อนำไปผลิตเสื้อสะท้อนแสงสำหรับพนักงานกวาดถนนต่อไปด้วย นายชัชชาติกล่าวว่าการแยกขยะเป็นเรื่องสำคัญ ปีที่แล้วมีโครงการไม่เทรวมกับโครงการ Zero Waste ทำให้ขยะในกรุงเทพมหานครลดลงเกือบ 10% จาก 10,000 ตันต่อวัน เหลือประมาณ 9,000 ตันต่อวัน เป็นการช่วยกันคนละไม้คนละมือ ต้องขอบคุณแจ็คสันและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่มาช่วยโปรโมทและสร้างการตระหนักรู้เรื่องการแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมให้แก่ประชาชน ขณะที่ความเห็นในโลกออนไลน์ได้แซวขำๆว่า การพาชัชชาติกับแจ็คสันมาเจอกัน เหมือนเป็นการพาสองยอดมนุษย์มารวมพลังกัน เพราะแต่ละคนตักขยะกันอย่างขมักเขม้น ชนิดที่ว่าไม่มีใครห้ามใครและไม่มีใครห้ามด้วย ตักหมดไม่สนขยะใคร